รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Dr.Smith นะครับในช่วงเวลาดีๆก่อนเคารพธงชาติในรถลิมูซีนสุขภาพของเรานะครับเช่นเคยครับวันนี้แขกรับเชิญตลอดสัปดาห์ของเราคุณพลอยพลอยพรรณครับสวัสดีครับคุณพลอยคร
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ออฟสวัสดีค่ะ
ั บอ่าละครับ คุยกันต่อนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับแป้งเด็กนั่นเองนะครับเราคุยกันไปแล้วนะถึงทั้งเรื่องเกี่ยวกับงานวิจัยต่างๆวิธีการใช้แป้งเด็กที่ถูกต้อง
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะครับวันนี้เรามาคุยกันต่อดีกว่าเกี่ยวกับอาการของโรค
อืม
ที่เกิดจากการสะสมแล้วก็ได้รับแร่หินจากไอ้แป้งทัลคัมที่ทาเด็กเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
ว่าจะมีอาการอย่างไรและเป็นโรคอะไรได้บ้างนะครับวันนี้เรามีความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ อ่าดีเลย
นะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
คือแป้งเนี่ย มีสองส่วนนะที่เป็นข่าว มากมายเนี่ยก็เข้าทางจุดซ่อนเร้นอะไรอย่างเนี้ยนะครับทีนี้ถ้าอีกอันหนึ่งก็คือเข้าไปทางจมูก จมูกนี่ก็เข้าเป็นลักษณะของฝุ่นเพราะฝุ่นก็เข้ามาในปอด ปอดนี่ก็จะจับไว้แล้วก็มีการสร้างเนื้อเยื่อมาหุ้ม เพราะตัวสารเทาค่ำเนี่ยมันเป็นสารที่ไม่ย่อยสลายนะมันเป็นสารอนินทรีย์เพราะนั้นก็จะอยู่ในปอดอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นเมื่อเรามีพังผืด มาหุ้มปอดก็ขยับที่จะหายใจได้น้อยลงงั้นเราก็รับออกซิเจนได้น้อยเสนอไว้สามอย่างนะอันแรกก็คือว่าถ้าไม่ใช่แป้งเลยก็คงได้ นะใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นเช็ดตัวเด็กนะเช็ดบ่อยๆ เนี่ยไอ้เหงื่อใครของเด็กเนี่ยมันก็ สามารถกำจัดออกไปได้ อันที่สองถ้าย้อนไป อดีตนิดนึง ก็คือใช้ขมิ้นชันและถูกด้วยขมิ้นชันเนี่ยมีสารเคอร์คิวมินซึ่งสามารถแก้การอักเสบได้เพราะฉะนั้นเด็กเป็นผดเป็นผื่นอะไรเงี้ยใช้ขมิ้นทา ก็สามารถหายได้เช่นกันนะครับอันที่สามมีผลิตภัณฑ์ที่เขาผลิตออกมาแล้ว เป็นลักษณะของครีมที่เรียกว่าแป้งโลชั่นอันนี้ก็ เวลามาใช้มันก็จะไม่มีฝุ่น เมื่อไม่มีฝุ่นก็โอกาสที่จะปลอดภัยก็มากขึ้นนะครับ
เป็นไงครับพลอยครับฟังดูแล้วนะโดยหลักๆมันแบบ
ฟังแล้วรู้สึกว่าแอบกลัวนิดนึงนะคะอย่างเงี้ย
อืมพวกอะไรที่เป็นฝุ่นผงอะไรเงี้ยหรือว่าผลิต่ภัณฑ์ประเภทนี้นะครับมันโดนออกแบบมาให้ใช้กับแบบภายนอกร่างกายนะครับคงต้องระวังเป็นพิเศษในเรื่องการสูดดมเข้าไปเพราะเด็กๆเขาก็เหมือนกับ
ใช ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังป้องกันตัวเองไม่เป็นเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับพี่โอคิดไปถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยนะครับเช่นแบบพวกสเปรย์ฉีดผมแต่งผมอะไรอย่างนี้นะที่เป็นละอองอืม
อืม อ๋อแน่นอนตรงนั้นมีสารเคมีเต็มๆเลยอะนะคะ
นี่ยังไม่นับพวก สารก่อมะเร็งตัวจริงเลยนะเช่นบุหรี่เนาะหรืออะไรแบบเนี้ย้เออเขาถึงได้ให้เด็กเนี้ยหลีกไกลให้มากที่สุดเลย
อืมโอ ใช่ใช่ ถูกต้องค่ะโหอันตรายจัง
นะครับทุกวันนี้เวลาดูแลลูกเนี่ยครับเวลาแบบออกไปเดี๋ยวนี้ก็เริ่มพาไปเที่ยวแล้วเนาะออกไปข้างนอกเนี่ยกลัวไหมไอ้เรื่องแบบสารต่างๆรอบตัวเราเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็ เอ่อเอาจริงๆก็กลัวนะคะแต่ว่าก็รู้ว่าสมัยเนี้ยเขาก็ต้องยังไงเขาก็ต้องออกมาเจออยู่ดีก็พยายามทำใจด้วย
อืมเออก็จริงนะครับ
ค่ะ
อืมเพราะว่า ก็ต้องปกป้องแต่ก็ต้องไม่แบบเกินไปจนกระทั่งเขาใช้ชีวิต่ไม่ได้
ค่ะ ไม่เยอะเกินไปใช ค่ะถูกต้อง
อ่าหวังว่าคุณผู้ชมก็จะได้รับข้อคิดดีๆนะครับในการดูแลลูกๆด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้
ค่ะ ค่ะ
มีมาฝากกันเช่นเคยนะครับอันนี้เป็นคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านละ
อ่า มีเยอะแยะเลยค่ะพี่
เออในเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเด็กอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมีคนสนใจเยอะมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
วันพรุ่งนี้เรามาไขข้อข้องใจพร้อมๆกับผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับต้องติดตามก่อนเคารพธงชาตินะครับกับรายการ Dr.Smith ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ